พี่ใหญ่เขาไม่เน้น บีบคอนกรีตไม่ได้บีบเหล็กแต่ก็ช่วยดึงได้ เหล็กเยอะนะแต่ว่าก็ค่อยๆดีอ่ะเดี๋ยว รีบ ทุกคนก็ทำมาด้วยใจนะ สงกรานต์ก็ไม่ต้องไปไหนก็ช่วยกันทำงานที่นี่ เอาแล้วก้อนนี้น่าจะหลุดได้
ปีกฝั่งนู้น
ฮะ
ปีกตรงกลางมันยาวเหล็กยาว
แต่มันต้องลากมาไง
ตัวไม่อยากก็ตัดแม่งเลย
ไม่ผมว่ากองข้างบนมันจะหลุดร่วงมาด้วยไง ไม่ต้องตัดแล้วลากลงมาเลยตอนเนี้ย ต้องลากลงมาเลย โอ้กูล้างผลาญ เขามองเห็นกันยังไงวะเนี่ยคนขับต้องคุยกันนะ เราก็จับวิทยุให้คุยกันจะได้ประสานงานกันได้ดีขึ้น ลวดของพี่พี่ใหญ่นี่เหนียวมากเป็นลวด อัดแรง ลวดเล็กแต่เหนียว อ่ะสำหรับพวกเราที่ไม่ได้ไปสงกรานต์ก็มาให้กำลังใจคนที่ทำงานหน้างานกันครับส่งกำลังใจมากัน แล้วก็ให้กำลังใจเผื่อผู้มีผู้รอดชีวิตอยู่นะเดี๋ยวจะรีบลุยเข้าไปแต่ว่าอย่างที่บอกมันเหนียว มันต้องเอาพวกนี้ออกก่อนนะไม่งั้นมันเจาะเข้าไปไม่ได้ ถ้าไม่เอาเหล็กออกยังไงก็เจาะเข้าไปไม่ได้ ดูจำนวนเหล็กดิโอ้โห แล้วนี้เป็นเหล็กพื้นนะจะเป็นเหล็กอัดแรงให้เยอะที่เส้นเส้นเล็กๆอ่ะเหมือนสปาเกตตี้อ่ะอัดแรงเส้นใหญ่นั้นง่ายเส้นใหญ่มันเป็นเหล็กเสริมเหล็กธรรมดา ไม่เท่าไหร่แล้วก็ระดึงรูดง่าย แต่อัดแรงเนี่ยมันไม่ขาดแล้วมันมีหัวเป็นเหมือนกับสมอ มันมันติดในคอนกรีตแล้วดึงออกยาก เศษปูนจะขนไปทิ้งข้างนอกฮะตรงที่ของการรถไฟตรงใกล้ๆกับศาล ก็มีที่กองเก็บไว้ อ่าพี่ใหญ่พี่ใหญ่มาแล้วพี่ใหญ่ พี่ใหญ่เมื่อวานเราแซวหน่อยวันนี้คึกเลย ทำเต็มที่ เหมือนยอดภูเขาเนี่ยเนี่ยนะ ขอบคุณทีมงานทุกคนเอาพี่ขึ้นไปแล้วเบอร์สิบ จะลุยไปไหนเนี่ยนักรบเท้าเปล่าเราเนี่ย อ่าไปเอาเหล็กก้อนนี้ลงมาเลย เดี๋ยวดูที่จะสำเร็จไหม ขึ้นต่อครับโอ้ ขึ้นอีกขึ้นอีกขึ้นถึงไหมเอาแล้วลองดูที่จะได้ได้ไหม แกจะไปม้วนเนี่ย โอ้ อย่างที่บอกเป็นลวดแรงนะเหนียวมาก และปลายมันยึดด้วยสมอ ฝังอยู่ในคอนกรีตนั้นดึงมันต้องดึงมันทั้งทั้งยวง แต่ไม่ใช่ดึงแล้วทั้งหมด ร่วงมาทับแกด้วยนะเนี่ย เอา ไปลุยอีกเอ้ยเบอร์หกนี่ ไม่จบเว้ย อันนั้นแผ่นใหญ่เลยเบอร์หก เอาแล้ว
ไม่ลงเว้ยดึงไม่ลงเว้ย
แผ่นนั้นบาดเสียวนะ โอ้มีสองให้ดูสอง เบอร์หกก็ไปบู๊กับ กำแพงอีกแผ่น โอ้เหล็กนี่เหนียวมากเลยดึงไม่ออก โอเคลากมาแล้ว ใช้ถอยลากแบบถอยเลย ดูคนขับนะพี่คนขับเราผมยาวเลย ดูผมยาว มันจะไปบู๊กับแผ่นคอนกรีตทั้งหมดเลย นั่นไม่เป็นแผ่นพื้นนะ เขามีลวด post tension อยู่ เลือกดูกันไม่ถูกเลยนะ เฮ้ย ฮะ
ไฮดรอลิกแตกแล้ว
อ้าวเหรอ
ส่งส่งส่งที่ที่ขายอะไฮดรอลิกแตกแล้ว
แจกก็แจกก็ดิ
เฮ้ยน้ำแตกอ่ะ
ไฮดรอลิกรั่ว เอาบอกเขายัง เบอร์หกลุยมากไฮดรอลิกท่อไฮดรอลิกรั่วมากเดี๋ยวขึ้นไปซ่อมน้ำมันไฮดรอลิกมีเยอะ
ตัวแยกตัวแยกแตก
ตัวตัวหกก็ ไฮดรอลิกแตก
นี่ไงเขาแจ้งในวอลแล้ว
เขารู้แล้วใช่ไหมอ้าวเดี๋ยวต้องไปหยุดซ่อม
สายแตกสายแตก
บูเยอะไปหน่อย สายไฮดรอลิกแตกเบอร์หกคงไปโดนลวดอะลวดมันเกี่ยวเอา
พอพอเวลาพอเวลาแยกอะแตะมันจะทิ้งเลย
พี่ส้มก็โผล่หน้ามาดูนะไอ้พี่ส้มนี้โผล่หน้ามาดูด้วย
แล้วแล้ว
อ่ะไปซ่อมก่อน อ้าวเบอร์หกพักยกก่อน สายไฮดรอลิกแตกอ้าวรีบซ่อม เบอร์สิบลุยต่อ มันมีโอกาสไปเกี่ยวเหล็กนะ สายถ้าสายค่อยๆอย่างเงี้ยโดนเหล็กก็
เกี่ยวเหล็กด้วยแล้วก็แรงดันน้ำหนักเลย
เปิดหน้าต่างขับเลยเว้ย ไม่กลัวฝุ่นเว้ยสีส้ม เบอร์หกหยุดพักก่อน ไม่เป็นไร เอ้าเบอร์สิบลุยต่อ นักรบเท้าเปล่าเรา นี่ก็พยายามเอาลวดออกมามากสุดเดี๋ยวจะได้เคลียร์เดี๋ยวจะได้ลุยต่อข้างใน ไอ้เส้นเล็กมันเหนียวมากนะ
เป็นสลิงหมด
สลิงก็มีสมอยึด ด้านใน พี่ใหญ่เราก็ไม่หยุดนะพี่ใหญ่เราโหบู๊เหมือนกันครับ ทุกคนก็ไม่มีวันหยุดสงกรานต์นะเออนี่ใช้วิธีม้วนเอาไว้เก่งนะเก่งไปเข้าเอานี่ม้วนเหมือนกับตะเกียบม้วนบะหมี่อ่ะ นะแล้วก็ม้วนแล้วก็ดึง ตรงปลายอ่ะม้วนเอา นะที่เป็นกลมๆ เทคนิคนะ เอาลงแล้วลงแล้วเอา เออยังมีอัดแรงอีกหลายเส้นข้างบนเนาะ มันผมว่ามันยึดไอ้เส้นไอ้ก้อนนี้อยู่ไง ไอ้ก้อนนี้มันยึด มันต้องเอาไอ้ก้อนนั้นลงด้วย
เพราะสลิงพาดมา
เออ มันต้องไปทลายก้อนนั้นก่อนว่ะ ลุ้นจนเหนื่อย เบอร์หกลงไปซ่อมแล้วเดี๋ยวนี้นานแค่ไหนในการซ่อม เราบอกให้เตรียมเครื่องมือให้พร้อมทั้งหมดนะจะได้ซ่อมได้เร็วๆ คือตอนนี้เราถามว่าทำไมเราต้องเป็นคนรื้อเพราะว่ายังมีผู้ติดอยู่ภายใน ก็เป็นหน้าที่ของการบรรเทาสาธารณภัยที่กทมต้องเข้าไปดำเนินการ แต่ถ้าเรา กู้ได้หมดแล้วนะผู้ที่ประสบภัย เราก็คืนซากให้กับสตงให้กับทางอิตาเลียนไทยไป ส่วนค่าใช้จ่ายการคิดอยู่ว่าจะไปเรียกคืนยังไงนะไม่ต้องห่วงนะ ตอนนี้ถือว่าเป็นอุบัติภัยเพราะว่าเหมือนกับยังมีคนติดอยู่อ่ะเป็นหน้าที่เราต้องเข้าไปช่วย แต่ว่าถ้าเกิดเราเอาคนออกมาได้หมดแล้วก็จะ เป็นรับผิดชอบของทาง อิตาเลียนไทยสตงต้องรับผิดชอบต่อไป ตอนนุกก็ไปดูรถตรวจอาคารฮะอยู่ด้านนอกนะ แกรับผิดชอบเรื่องตรวจราคาเรื่อง อะไรต่างๆแล้วก็มีเรื่องอื่นที่ต้องทำมันไม่ใช่มีเรื่องน้ำท่วมเรื่องอะไรแล้วก็ดูอยู่เพราะมันมีงานหลายหน้านะไม่ใช่มีเรื่องนี้เรื่องเดียว หลายอย่างต้องทำต่อเรื่อง บี ที เอส เรื่องน้ำท่วมเรื่องจราจรต่างๆ โอ้เหล็กมันเหนียวมากเลย เหล็กเล็กๆอ่ะนั่นคือเหล็กลวดอัดแรงนะจะเหนียวมากเป็นพิเศษมากกว่าเหล็กธรรมดาไปหลายเท่าเลย น่าจะสี่ห้าเท่าอ่ะ อ่าคนขับโผล่หน้ามาดูอะไรเนี่ย โอ้ฟ้าสวยข้างหลัง โอ้วิวนี้สวยนะ ดูวิวข้างหลังเนาะ คือมันก็ใน มันก็จะมีจุดที่เรา สวยงามบ้างนะในชีวิต อ่ะให้พี่ไปยุ่งอะไรกับพี่เขาเนี่ย
ยิงพลาดแต่โก
อ๋อสลิงช่วยช่วยจัดกัน อ่ะมีการขอให้มาช่วยจับสลิงไว้ เออเหมือนเพื่อนกันเลยนะเนี่ย มาจับสลิงให้ติดให้เออ น่ารักดีเว้ยสองคันนี้ สิบเก้ามาช่วยตัดสลิงให้สิบเก้านี่ก็หลุดแล้วเนี่ยเฮ้ยแต่ไอ้ไฮดรอลิกแงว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 แล้วบอกเขารู้ยังเนี่ย เห็นป่ะมันตรงเนี้ยที่มัน ตรงเนี้ยที่มันแงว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 อยู่เนี่ยสิบเก้าไปซ่อมก่อนเว้ย พี่ใหญ่ก็ลุยเต็มที่ฮะ ได้เดี๋ยวเราต้องคิดอยู่ก็บอกให้เก็บค่าใช้จ่ายทั้งหมดแล้ว ต้องมีผู้รับผิดชอบแหละ โอ้ เอาตัวเองถอยดึงแล้ว เอาเอาลุยลุย โอ้ถอยดึงถอยดึงมา
นั่นแหละสวยงาม
ลุ้นกันเออมาแล้วล่างโอ้ ลูดมาเลยครับถอยลงเลยครับใช้ตัวกำลังถอยลงดึง ไปขับรถมีการโผล่โผล่กระจกมาดูข้างหลังด้วยนะ เออไม่มีกระจกถอยหลังเหรอเนี่ย ไม่มีกระจกหลัง มีมองข้างไม่มีถอยหลังกระจกหลังไม่มีต้องโผล่หน้ามาดูเออ พี่ใหญ่เบอร์ยี่สิบสองไม่ต้องไปซื้อหวยนะ ถามทำไมเนี่ยพี่ใหญ่เบอร์ยี่สิบสอง พี่แดนเบอร์ยี่สิบเอ็ด
รอบยี่สิบสองมาดังเนี่ย
เล็กเบิ้ลนะ พวกนี้ก็ทำงานแบบปิดทองหลังพระนะเพราะว่าไม่มีใครรู้หรอกเขาทำ ไม่เคยใครเห็นว่าเขามาขับเครนอยู่นี่นะขับแบ็คโฮ ตังก็ไม่ได้ตังอะไรพิเศษนะก็ บริษัทคงจ้างปกติไม่มีอะไรพิเศษต้องสงกรานต์ก็ไม่ได้อยู่กับลูกกับเมียก็ต้องมาทำแต่ทุกคนก็มาด้วยความเต็มใจนะ เต็มใจไหม
ใจครับ
เต็มใจนะ
ครับผม
มากี่วันแล้วเนี่ย
ก็ตั้งแต่วันที่ยี่สิบ แปดครับ
วันแรกเลยอะ โอ้เอาเหล็กมาแล้ว เฮ้ยมันท่ออะไรกระโดดอ๋อเหล็กนะ เออจะหมดแล้วเนี่ยอีกนิดเดียวก็จะออกหมดละ
ดึงมันออกมา ดึงมันออกมาแรง
ไอ้ช่วยดึงต่อ เดี๋ยวต้องต้องเลือกให้หมดตรงนี้
อะไรแต่เขาไม่อยู่เว้ย
ไปต่อแล้วที่เบอร์สิบ
ว่ามาแล้วเหรอ
เฮ้ยคอยส่องดูบ้างนะเว้ย
นะครับ
ดูด้วยนะเว้ยเจอเผื่อเจออะไรเออ
เพราะเมื่อกลางวันตอนบ่ายก็เจอข้างบน
ใช่ไหมตรงนี้นะ
เจอไม่ถึงครับตรงข้างบน
ข้างบนน่าเจอว่ามีคนทำงานเยอะไง อ่ะพี่เบอร์สิบจะไปทะเลาะตรงไหนต่อ เดี๋ยวดูเทคนิคการเอาลวดออกนะเดี๋ยวจะม้วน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 มาเนี่ย ลากลงมา เนี่ยดูแกม้วนนะเดี๋ยวก็จะเออม้วนแล้วก็ดึง อ่ะพี่ใหญ่เรากลับไปก่อน
น่าจะไปเติมน้ำมันครับ
เติมน้ำมันเหรอ
ไปขึ้นมานานแล้ว
โอ้ขึ้นไปข้างบนแล้วยอดนั้น
ใช่ครับ
ตรงนี้เราเปิดด้านบนแล้วนะเนี่ย ขึ้นถึงยอดแล้วถึงจุด E ลุมกินโต๊ะจากหลายด้านเลยเนี่ย อันนี้จะไม่ทับตัวเองนะเนี่ยเบอร์สิบเนี่ยฮะ
ไม่ครับไม่ เขารู้
รู้งานใช่ไหม หวาดเสียวเกิน
ครับรบกวนหน่อยครับไม่มีอะไรครับ อ่า แวะมาให้กำลังใจท่านเฉยๆครับวันนี้ผม
อ๋อ ขอบคุณมาก
ครับผม
นี่ไหนการช่างเหรอ
ใช่ครับ
อ่าถ่ายไลฟ์ไปนะการช่าง
ครับผมขอบคุณครับ
จากไหนราชบุรีเหรอ
จากราชบุรีครับ
ขอบคุณมากมากี่คนเนี่ย
ครับผมครับผม มาชุดจะมากันเยอะครับแต่ชุดค้นหามีอยู่เกือบสิบคนครับ
ขอบคุณมากเลยนะ
ครับผม
ได้มากี่วันแล้ว
ก็หลายวันแล้ว
โอเค
จำไม่ได้แล้ว
ขอบคุณมากเลยไม่ได้หยุดสงกรานต์นะ
ครับ
ขอบคุณมาก
ยังไงฝากท่านพักหน่อยก็ดีนะครับเดี๋ยวตรงนี้ผมช่วย
เออช่วยกัน เต็มที่ขอบคุณมากเลย
ครับผม ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากพี่ฐานช่างโอ้ฝ่ายช่างมากเลยขอบคุณถ่ายรูปกันหน่อยไหมนะ มาถ่ายรูปกันหน่อยนะพี่ ขอบคุณมากเลยนี่ราชบุรีฐานช่าง ขอบคุณนะครับเข้มแข็งมาก
ครับ
โอเคมากี่คนนี่หลายคนนะขอบคุณนะฐานช่างขอบคุณนะครับ
ครับผมขอบคุณครับอะไรครับ ครับ
ขอบคุณมากครับ ดีให้กำลังใจซึ่งกันและกัน อ้าวไอ้คนขับหันหลังมาดูอีกแล้วถอยต้องมาหันหลังมาดู ต้องไปหากระจกหลังให้ดูหน่อยวะเนี่ย โหงานละเอียดเว้ย โอ้โหมีเบอร์หวยมาด้วยเว้ย อย่าหมกมุ่นมากนะ กองทัพช่วยเต็มที่ฮะต้องขอบคุณมากเลยนะทั้งหน่วยทหารพัฒนาทั้งทหารช่าง ทางกองทัพอากาศกองทัพเรือมาหมดฮะกองทัพอากาศก็มาช่วยค้นหาช่วยดูแลพื้นที่ด้านนอก คนดูแลความปลอดภัยทั้งหมดเป็นทหารอยู่ด้านนอกทั้งหมดนะ ก็ต้องขอบคุณพี่ทหาร ทุกหน่วยทุกเหล่านะพลเรือน โอ้ทำงานที่เป็นเรื่องงานสามัคคีกันนะนะ เราก็ไม่มีอะไรให้เราจากคำขอบคุณอย่างเดียวอะ เราไปไหนก็ยกมือไหว้ขอบคุณขอบคุณพี่เขาก็ไม่รู้จะให้อะไรเขาก็ทุกคนก็มาด้วยใจจริงๆนะก็ขอความขอบคุณ อ่ะ หยุดบู๊ชั่วคราวตอนนี้ สิบเก้าลุยต่อ ไม่ได้ถึงยอดแล้วนั่นน่ะ นั่นขึ้นมาจากฝั่ง เอ นะยอดแล้ว อ่ะ ขอบคุณนะครับทุกคน มีน้ำใจมากเลยเราก็ถึงไปไหนก็ยกมือไหว้เข้าไปทั่วขอบคุณครับขอบคุณครับ ก็ทำได้เท่านี้แหละเพราะว่าเราก็ มาด้วยใจทุกคนนะ อ่ะนักรบเราพักก่อนมั้งเนี่ย ก็ไม่ใช่พกนี่กวาดพื้นที่ เคลียร์พื้นที่ เดี๋ยวเขาจะเอาเหล็กขึ้นมาดูแลท่าทาง ไปดูก็บู๊หมดต่ออีก เอา ยอดเขาโดนถล่มแล้วถึงแล้วนะครับยอดเขาตรงนี้ ดึงไปทางเอนะ ตรงนั้นฉีดไม่ถึงแล้วน้ำ โอ้เอาละเราเริ่ม ลดความสูงลงหน่อยนะข้างบนนะจะค่อยถากลงมานะ ตรงนี้ก็ก้าวหน้าได้เยอะนะถือว่าก้าวหน้าได้ดี ก็อยู่เนี่ยครับสงกรานต์ไม่ไปไหนเล่นน้ำเล่นสงกรานต์ที่นี่แหละ อยู่เดี๋ยวก็จะคุยคืนนี้ว่าต้องเคลียร์ตรงนี้ให้หมดนิดนึงก่อนความปลอดภัยนะเดี๋ยวคืนนี้จะลงไปตรงจุดที่มีแสงไฟอยู่ ว่ามันเข้าไปลึกถ้าเกิดเข้าไปลึกถ้าขุดแล้วข้างบนไม่ stable มันจะลงมาทับ คนที่เข้าไปช่วยก็ขอเคลียร์ข้างบนนิดนึงแต่นั้นก็ยังปลอดภัยอยู่นะเรามีคนที่ดูอยู่นะไม่ต้องกังวลนะครับ อ่ะนี่มาดูพี่คนขับมาแล้วครับ นักรบเท้าเปล่าเราครับ สวัสดีเดี๋ยวดูนักรบเท้าเปล่านี่
จานเดี๋ยว
อ๋อใส่ เอามาใส่เท้าแตะอยู่ข้างนอกเฮ้ยน้อง
เดี๋ยวไม่ใส่รองเท้าอ่ะ
คนขับเคน
จานครับ
เฮ้ย
ผู้ว่าเนี่ย
เก่งมาก นี่ครับ มีรองเท้าแตะประจำรถแต่เมื่อกี้นะ
ขออนุญาตถ่ายรูปครับ
ได้ได้ชื่ออะไรคนนี้ชื่ออะไรคนขับ
เนี่ยไม่ไม่แน่ใจครับ
อ๋อ
ขอบคุณครับ
มาสำรวจช่วยหน่อย
มาทุกวันไม่เคยได้ถ่ายหรอกนะผมอะ <laughs> ทำแต่งาน ครั้งแรกเลย
เก่งมากคนนี้ ถ่ายยังเอามา
จานขอที
ขอบคุณนะครับ
ครับ
นี่เอา
ทำทุกวันเนี่ยเพิ่งเคยถ่ายแล้ว
เก่งมาก สมยาเลยดู
ผมฝากกล้องไว้ที่มาก
มาดูข้างนอกไม่รู้เป็นคนขับเครนนักบูนะเนี่ย ป่ะโอเคเดี๋ยวเราไปตรวจที่อื่นบ้างก็ประมาณนี้นะพวกเรา ก็ สุขสันต์วันสงกรานต์นะครับ แล้วก็มีรายอัปเดตให้ฟังนะคืนนี้พยายามลุยไปถึงจุดที่มีไฟ โอเค ไปแล้วครับ